แมวเออคอนโดใหม่นี่ครับผมเออคอนโดใหม่เลยมีเขามีต้ามีสตางค์ มีเต๋า เออคอนโดใหม่โหคอนโดใหม่ครับนี่ เขาเพิ่งเล่นคอนโดครั้งแรกกับสตางค์นะนี่ เออใหม่อ้าวจะพังซะแล้วจะพังซะแล้ว อ่า แป๊บเดียวเอง อ่า นี่มีพี่ติมด้วยพี่ติมด้วย นี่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 คอนโดใหม่คอนโดใหม่ เด้อ เฮ้ยคอนโดใหม่อ่า น่ะพี่ติมเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกจะพังอะ หลุดออกมา <laughs> เดี๋ยวค่อยหากาวมาหยอดกาวมาหยอดให้มันแน่นอืม ไปได้เขา เขาเออคอนโดใหม่พ่อครั้งแรกครั้งแรกเขาครั้งแรกเลย ครั้งแรกครับเล่นคอนโด <laughs> เดี๋ยวนะ นะเต็ม อืม พี่ต้าพี่ต้า อืมพี่ต้า สตางค์ ขาวดำ เต๋า เต๋านอนสบายใจได้เต๋านะ <laughs> อ่า อืมคอนโดใหม่ น้อยไม่ได้เลยลูกนี่น้อยนอนอยู่แล้วน้อยไม่ได้นะ นี่นี่นะ ดีใจดีใจ